ขายอะไรก็ได้แต่อย่าขาย Bitcoin นะครับ เพราะนี่คือ Bitcoin Season และมันใหญ่เกินกว่าที่คนจะคาดคิดเลยครับ เป็นไงเล่าให้ฟังนะฮะ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปจะชวนคุยเรื่องของ Bitcoin นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยราคาขึ้นแรงมากนะฮะขึ้นไปถึงประมาณ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านนะครับก็เรียกว่าเขียวอยู่ตัวเดียวนะครับเหรียญอื่นนี่ยับเลยนะครับ Ethereum Cardano นะครับ Binance เองเนี่ยแดงเถือกนะฮะซึ่งเป็นที่น่าแปลกนิดนึงนะครับปกติเนี่ย Bitcoin ขึ้นเนี่ยนะครับก็พาเพื่อนๆอะไรขึ้นไปด้วยแต่ครั้งนี้เหมือนจะเป็น Bitcoin เพียงแค่ตัวเดียวที่ดูโดดเด่นมากหรือว่าเป็น Bitcoin Season นั่นเองครับแล้วก็เกิดความสงสัยว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ทำไมเงินเนี่ยไหลเข้าสู่ Bitcoin อย่างหนักหน่วงเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยมีหลายประเด็นมากๆเลยนะครับบางคนก็บอกว่าตัว อี ที เอฟ เนี่ยใกล้ที่จะ approve แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นตัว daily transaction นะครับจากการใช้งานของ Bitcoin เนี่ยก็เติบโตมากขึ้นด้วยครับซึ่งเติบโตกว่าจุดสูงสุด สี่สิบ เท่านะครับจากในปี สองพันยี่สิบ ครับแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สิ่งที่เป็นหัวใจจริงๆเนี่ยคือเรื่องของการที่ Bitcoin เนี่ยกลายเป็น topic ระดับโลกเลยนะครับระดับโลกเลยนะฮะและไม่ใช่แค่เรื่องของกลตสหรัฐนะครับตอนนี้ลามไปถึงรัฐบาลเลยครับตอนนี้เนี่ยนอกจากมันจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อทั้งความมั่งคั่งความมั่นคงของประเทศเลยนะฮะจากการรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับคุณโจไบเดนเนี่ยกำลังจะร่างตัว Executive Order นะฮะเพื่อควบคุมวงการคริปโตทั้งหมดเลยครับหลายคนฟังก็อืมแล้วยังไงต่อเลยถูกไหมฮะความจริงประเด็นนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยฮะเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับมันก็อาจจะอยู่ในเรื่องของกลตถูกไหมฮะเราเห็นพวกคุณแกลเลอร์แกนสเลอร์แกรี่แกนสเลอร์นะครับออกมาพูดออกมาควบคุมมาจำกัดหรือทำทิศทางต่างๆเช่น อี ที เอฟ ต่างๆนานานะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนทางรัฐสภาของสหรัฐเนี่ยบอกแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้นะเออเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเรื่องของ Bitcoin เนี่ยนะครับมันไม่ได้ควรที่จะอยู่ในมุมของแค่แบบทางคุณแบบกลตแล้วไงมันควรต้องเอามาที่รัฐสภาเลยครับมันเป็นเรื่องใหญ่ครับซึ่งอะมองว่าตอนนี้เนี่ยทางคริปโตเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับและอาจจะมีผลต่อทิศทางการออกกฎหมายในอนาคตด้วยและไม่สามารถที่จะให้หน่วยหน่วยหน่วยหนึ่งเนี่ยนะครับคุมได้ไปเลยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือรัฐสภาเนี่ยนะครับก็มีหลายคนนะฮะที่ทั้งชอบและก็ไม่ชอบคริปโตเนาะอย่างเช่นทางพวกไมอามี่อะไรเงี้ยก็จะบอกเออคริปโตเนี่ยโอเคนะครับแล้วก็ใช้ในเมืองบางเมืองนะอย่างเช่นคุณลามิสเนี่ยครับก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาเนาะก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเนี่ยได้การซื้อ Bitcoin ด้วยนะครับก็ซื้อไป หนึ่งแสน เค หนึ่งแสนเหรียญก็คือมันสามล้านบาทเลยฮะและอีกท่านหนึ่งครับคุณแพททอมเม่นะฮะก็เป็นสมาชิกวุฒิสภาเหมือนกันเนี่ยก็บอกว่าการที่จีนเนี่ยแบนคริปโตนะเป็นโอกาสดีของสหรัฐนะครับซึ่งเหตุผลที่เขาซื้อกว่าสามล้านบาทเนี่ยนะครับก็เห็นผมว่ามันเป็นสิ่งที่เก็บมูลค่าได้ดีนะครับได้ดีกว่าอย่างอื่นนะครับแล้วบอกได้ว่าเฮ้ย ทุกคนคนอื่นเนี่ยก็ควรจะถือตัว Bitcoin ไว้ด้วยครับซึ่งก่อนในท่าทีของคุณเจเน็ตเยลเลนเองนะครับหรือว่าทางคลังเองหรือแม้ทั้งทางโจมพาวเวลเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบ Bitcoin ไม่ได้ชอบคริปโตนะถึงแม้จะบอกจะไม่ได้แบนก็เถอะแต่เขาเองก็ไม่ได้ชอบนะและบอกเลยว่าอาจจะเหลือศูนย์ได้ด้วยนะฮะแต่วันนี้ Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยต่างแล้วครับมันมันเข้าไปในส่วนของสภาได้เนี่ยนะครับในการโหวตมีการตัดสินประชุมกันแล้วเฮ้ยถ้ามันบอกว่าคริปโต work ล่ะหรือเราสนับสนุนคริปโตขึ้นมาล่ะหรือจะเอา Bitcoin ขึ้นมาล่ะมันอาจจะไปได้ไกลเลยครับอาจจะเหมือนตอนที่เอลซัลวาดอร์นั่นเองฮะแต่ในอีกมุมเนี่ยถ้าสภาเนี่ยโหวตว่าเฮ้ยไม่สนับสนุนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นหน้าตาเหมือนจีนก็ได้นะครับค่อนข้างกังวลอยู่เหมือนกันครับและถ้าเราถอยลงมาดูนะว่า Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะฮะต้องบอกเลยว่าเฮ้ยค่อนข้างยิ่งใหญ่และเป็นอันตรายต่อเสถียรภาพต่างๆนานาพอสมควรเลยครับอย่างก่อนหน้านี้ที่ทาง Bank of America ออกมาบอกนะฮะว่าทางนี้เนี่ยคริปโตหรือ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่จะเพิกเฉยแล้วนะครับหรือแม้ทั้ง ซี อี โอ ของ Dell เนี่ยฮะก็บอกว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยถูกประเมินต่ำเกินไปครับแปลว่าพลังของมันเนี่ยอาจจะไปได้ค่อนข้างไกล อาจจะ disrupt อาจจะท้าทายอำนาจการรวมศูนย์แบบดั้งเดิมได้หมดเลยครับและซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบนะครับต่อความมั่นคงหรือเปล่าครับซึ่งก่อนหน้านี้ใครที่ติดตาม Bitcoin มาตลอดนะครับหลายคนเนี่ยธนาคารหรือสถาบันก็จะบอกว่าเฮ้ย Bitcoin เดี๋ยวก็เป็นแค่ฟองสบู่ลูกนึงเหมือนดอกทิวลิปเดี๋ยวก็พังนี่ก็หายไปนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยสถาบันต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะมอง Bitcoin มากขึ้นในขณะที่แบบว่ามีรัฐสภาบางคนเนี่ยนะครับสมาชิกเนี่ยนะฮะก็ยังถือ Bitcoin ยังสนับสนุน Bitcoin ด้วยครับอย่างเช่น เจ พี Morgan เนี่ยก็บอกว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยต่างคิดว่าเอ่อมีโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะมาแทนที่ทองคำด้วยซ้ำนะครับคือคนบางคนเนี่ยครับก็ถือ Bitcoin ในมุมการ hedging ความเสี่ยงหรือหลุมหลบภัยหรือว่าจะเป็นการเงินเฟ้อก็ตามนะครับอาจจะไม่ทุกคนนะแต่ว่ามันมีคนหลายคนที่มองแบบนั้นแหละครับประเด็นน่าสนใจตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยต้องการบิดเบือนอยู่แล้วนะเราเคยเห็นเหตุการณ์เรื่องของการ peg เงินดอลลาร์ด้วยทองคำถูกไหมครับอยู่ดีก็ออกจากมาตรฐานทองคำมีการยึดทองคำอะไรบ้างเนี่ยนะครับคือเรื่องของทองคำเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นปรปักษ์นะครับเป็นสิ่งที่คนเชื่อถือกันหมดเลยนะครับเพราะศัตรูเงินดอลลาร์ถ้าเงินดอลลาร์เสื่อมคนก็จะไปพึ่ง safe haven เช่นทองคำนะครับแต่การที่ทองคำมันใช้งานยากหรือมันมีตัวตนที่แบบจับต้องได้หรือทำการล็อกได้นะครับหรือจับได้ยึดได้เนี่ยนะครับมันก็เป็นคุณสมบัติที่ค่อนข้างแย่เหมือนกันในมุมที่แบบถ้าถูกอีกอำนาจหนึ่งในการคุกคามมานะครับแต่ Bitcoin กลับไม่ใช่ครับ Bitcoin เนี่ยมันไม่จับต้องไม่ได้ไงครับแล้วก็ได้สามารถที่จะยึดได้ด้วยซ้ำครับถ้าหากเรามองจุดนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าทางการจีนเนี่ยเขาได้เห็นศักยภาพหรือเห็นความที่มันจะคุกคามระบบทางการเงินแบบดั้งเดิมจีนก็เลยทำการแบนอย่างเด็ดขาดห้ามแม้กระทั่งซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยซ้ำครับแต่กับการทางอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างเสรีมากกว่านะอาจจะมีนโยบายบางอย่างในการรับมือจัดการหรือว่าประชุมกันแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทีเดียวที่จะมาควบคุมตัว Bitcoin นี้นะครับถึงแม้ทางภาครัฐเนี่ยจะมีการออกตัว ซี บี ดี ซี มานะครับหรือมีทิศทางที่จะออกแบบขึ้นมานี่นะครับก็มีทางท่านกูรูนะครับ คุณเอ็ดเวิร์ดสโนเดนนะฮะก็เรียกว่ากูรูไหมก็คือเป็นคนดังคนหนึ่งเลยนะครับที่เคยออกมาแฉเรื่องของข้อมูลลับของทางรัฐบาลนะครับก็โดนไล่ล่ากันไปนะฮะแต่เขาออกมาบอกนะครับว่า ซี บี ดี ซี เนี่ยครับออกแบบมาให้รัฐเป็นศูนย์กลางของธุรกรรมนะครับเรียกว่าเป็นบิดเบือนแนวคิดของคริปโตเคอเรนซีนะฮะซึ่งคริปโตเคอเรนซีอย่างสมมติ Bitcoin เนี่ยครับมันเป็นเหมือนกัน decentralized ใช่ไหมกระจายอำนาจถูกไหมฮะแต่ว่าตัว ซี บี ดี ซี มันกลับกันเลยก็คือรวมอำนาจรัฐไว้ที่เดียวเลยทุกอย่างทุกอันต้องผ่านรัฐทั้งหมดเลยนะครับซึ่งหากมองจุดๆนี้ครับมันก็ไม่มีอะไรที่เหมือนกับ Bitcoin จริงๆนะครับต่อให้เป็นเงินดิจิตอลจากทางภาครัฐก็ตามแต่ว่ามันคือสิ่งที่เป็นรวมศูนย์หรือเรียกอีกมุมหนึ่งคือมันก็เป็นเงิน fiat นั่นแหละนะครับที่สามารถควบคุมได้บังคับได้ควบคุมทุกอย่างโดยสิ้นเชิงเลยด้วยซ้ำและนโยบายทางการเงินที่ถูกรวบรวมศูนย์กลางมีการพิมพ์เงินอัดฉีดเงินขึ้นลงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ขึ้นอยู่คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่ดีไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเป็นเหมือนแค่ fiat ในรูปแบบใหม่เท่านั้นเองครับหากมองจริงๆตัว Bitcoin เนี่ยเป็นเสมือนตัวสินค้าโภคภัณฑ์สักตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมี DApp นะฮะหรือแอปพลิเคชันต่างๆหรือมีทางคนหลายคนหลายภาคส่วนที่เป็นระดับโลกเนี่ยเข้ามาป้วนเปี้ยนมาเกี่ยวข้องนะครับอย่างล่าสุดก็เป็นพวก Square นะครับหรือ Twitter ก็ตามนะครับที่ทำการแบบให้ทิปผ่าน Twitter ได้ให้คลิป Bitcoin Lightning ผ่าน Twitter ได้นะครับและล่าสุดเนี่ยครับก็มีเรื่องของทาง Google นะฮะก็แบบจับมือกับบริษัทด้าน Bitcoin Future ชื่อดังด้วยนะครับทำให้คริปโตเนี่ยเข้าถึงง่ายขึ้นด้วยฮะก็ไม่รู้ว่าคลื่นลูกนี้จะไปจบที่ไหนนะครับแต่รู้เลยว่ามันเป็นทางแยกที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะครับแต่แล้วจนรอดนะฮะก็อย่างที่จีนแบนนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่จะแบน Bitcoin ได้เนาะถ้าเข้าร่วมก็ไปไวหน่อยนะฮะแต่ถ้าเขาทำให้เข้าร่วมก็อาจจะไปอยู่ดีแต่อาจจะดูชะงักชะงันหรือว่าช้าชั่วคราวแต่มันก็ทำได้แค่ชะลอนะครับมันไม่ทำทำลายตัว Bitcoin ได้นั่นเองนะครับก็ต้องมาจับตาจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนี้ไปด้วยกันนะครับว่าจะออกหน้าไหนนะครับแต่ถ้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหยาวแน่นอนนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบมาสรุปคลิปนี้กันว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้จะเปิดเผยมุมมองนะเกี่ยวกับ Bitcoin ว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะใครจะคาดการณ์ได้แล้วนะครับเพราะ Bitcoin มันก็ค่อยๆโตในแบบของมันนะครับคนทั่วไปเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะแหมก็แค่เงินออนไลน์ไม่มีไม่มีภัยหรอกนะพอจะเข้าใจ Bitcoin ได้ต้องเข้าใจแบบระบบการเงินหรือไม่ทั้งเข้าใจว่ารัฐบาลผูกขาดการเงินมากแค่ไหนนะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยการที่รัฐบาลกลัว Bitcoin หรือแบน Bitcoin เพราะเขารู้ไงว่า Bitcoin มาทำอะไรกับพวกเขาหรือมาลดทอนอำนาจของพวกเขาอะไรได้บ้างครับแต่สำหรับคนทั่วไปอาจจะมองว่าเอ้ยก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้สึกว่าเขาถูกควบคุมอะไรถูกไหมฮะเขาไม่รู้สึกอะไรเพราะเขาก็เอออยู่ในกรอบเกณฑ์ปกติอยู่แล้วครับซึ่งก่อนหน้านี้จีนอ่ะเป็นประเทศหนึ่งที่อาจจะมองเห็นภัยคุกคามของทางคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin นะทำให้ทำการแบนแล้วก็เรียกว่าถอนรากถอนโคนเอาเหมืองออกจากประเทศทั้งหมดนะครับบอกว่ากฎหมายผิดนะฮะแต่สุดท้าย Bitcoin เองก็ไม่ได้ลงนะครับก็ยังขึ้นและขึ้นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับก็เป็นการยืนยันว่าต่อให้แบนแค่ไหนเนี่ยก็จะ แบนไม่ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าคือได้แค่ชะลอหรือเปล่านะครับแต่มาวันนี้เนี่ยทางรัฐสภาของสหรัฐเนี่ยครับไม่ใช่ปล่อยเรื่อง Bitcoin เนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องของกลตอีกแล้วนะครับไม่ใช่แค่เป็นแค่ทรัพย์สินตัวหนึ่งไม่ใช่แค่เป็นแค่ทองคำอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องการที่จะควบคุมกำหนดกฎเกณฑ์ Bitcoin ได้อย่างแท้จริงเต็มรูปแบบมากขึ้นครับซึ่งเนี่ยมองได้สองอย่างนะครับหนึ่งคือ Bitcoin มันใหญ่เกินกว่าที่จะเพิกเฉยแล้วนะคริปโตเคอเรนซีหรือ stablecoin มันใหญ่เกินกว่าที่เพิกเฉยเพิกเฉยครับแล้วอาจจะเป็นกำหนดทิศทางใหม่ของประเทศได้ด้วยซ้ำนะครับอีกทางรวมไปถึงว่ามีโอกาสที่จะเป็นความเสี่ยงนะครับด้านความมั่นคงของประเทศด้วยครับเหมือนกับทาง ซี อี โอ ของ Dell ออกมาบอกว่าบล็อกเชนเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่คนคาดคิดนะครับแล้วทาง Bank of America ก็บอกว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะมองข้ามครับแต่ประเด็นนี้ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นไงแต่พอเขาเห็นแล้วรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างน่ากังวลครับซึ่งสรุปแล้วคือเป็นเหมือนจุดจุดรอยต่อนะครับถ้าวันนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยเข้าทางสภาเนี่ยมีคนสนับสนุนในสภาเยอะเหมือนกันนะบางคนก็ซื้อไปสามล้านบาทนะครับบางคนก็บอกว่าให้คนใช้จุดนี้นะที่จีนไม่ใช้เนี่ยเอามาเป็นจุดแข็งเลยคริปโตเข้าประเทศเป็นจุดแข็งไปเลยซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะโหวตยังไงหรือจะเรียบร้อยยังไงแต่ถ้ามันออกมาสักทางนึงที่ชัดเจนขึ้นเนี่ยถ้าแบบเข้าร่วมเนี่ยโอ้โหผมว่านี่น่าจะพุ่งปี๊ดเลยครับถ้าคุณคิดเห็นว่าไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็ห้องเรียนวงในก็สมัครที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะเป็นแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองก็จะมีข้อมูลเชิงลึกมาเล่าให้ฟังทั้ง research ต่างๆนานาระดับโลกเลยนะครับ Bitcoin Crypto Ethereum DeFi หรือแม้กระทั่งทองคำ macro ก็มีครบเลยยังไงลองดูแล้วก็ไม่ชอบก็กด unsub ได้ตลอดเวลาครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.